สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อถ้าได้คุยกันอีกครั้ง จะเป็นยังไง อ่ะ แสดงว่าก็ต้องเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้คุยกันหรือแบบ ห่างหายกันไปนานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณกับเขาก่อนนะ ว่าตอนนี้ ต่างคนต่างเป็นยังไงบ้าง อย่าอ่ะ อืม ฝั่งเขาอ่ะ เออเดี๋ยวนะ คุณกับเขาสองคนอ่ะ เหมือนแบบ เล็งๆกันอยู่อ่ะ จดจดจ้องจ้องกันอยู่ ต่างฝ่ายต่าง ต่างจดจดจ้องจ้องกัน คือ คือไม่มีใครทำอะไรอ่ะ ไม่มีใคร take action ไม่มีใครเริ่มต้นทำอะไร แต่ แต่เหมือนแอบส่อง แอบมองกันอยู่ แอบดูพฤติกรรมของกันและกันอยู่ มีความสงสัยใคร่รู้กันว่า เออ ชีวิตของเขาเป็นยังไง เขาก็สงสัย เขาก็อยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ทางฝั่งคุณอะ ทางฝั่งคุณ คุณเหมือนแบบ ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยเปิดเผยให้ ให้เขารับรู้ คุณไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของคุณด้วย เช่น ถ้าคุณคิดถึงเขา คุณรอคอยเขาอยู่ คุณจะทำตรงกันข้าม คุณจะทำเหมือนแบบ ฉันสบายดี ฉันไม่ ฉันไม่เครียด ฉันไม่เศร้า ฉันมีความสุขดี อะไรแบบนี้ คือคุณจะไม่ให้เขารู้ความ ความรู้สึกของคุณ ไม่ให้เขารู้ความในใจของคุณ อืม ในขณะที่เขาอะ ตัวเขาเองตอนนี้คือ เหมือนแบบ เขา เขาไม่มีใครนะ เขาก็แบบไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่พร้อมให้ใครเข้ามาด้วย เขาดูแบบมีพื้นที่ส่วนตัว รู้สึกหวงแหนความอิสระ อยากเป็นอิสระ อยาก อยากใช้ชีวิตแบบ คนเดียวอ่ะ ช่วงนี้นะ หมายถึงช่วงนี้ ถ้าจะมีคนที่เขาสนใจก็ ก็คุณเนี่ยแหละ คนที่เขาแบบ ยังสนใจยังใคร่รู้เรื่องราวของคุณว่า เออ คุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอ่ะ ไม่ ไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรกับใครในตอนนี้ ถ้าคุณสงสัยว่า เออ เขามีคนอื่นไหม ยังไม่มีนะคะ เขายังแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆ แล้วก็เหมือนแบบมีกำแพงด้วย มีกำแพงแบบไม่ให้ใครเข้ามา ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวอยู่ เอ่อในกรณีบางคนบางคนนะ บางคนเขาบล็อกคุณด้วย <laughs> บางคนเขาบล็อกคุณอืมคุณอาจจะไม่ได้บล็อกเขาแต่ว่า แต่ว่าคุณแค่ ไม่ไม่แสดงออกอะไรให้เขารู้ เขาอาจจะบล็อกคุณแต่ ก็ยังไปแอบส่องคุณ งงไหม มันจะมีวิธีของเขาแหละเออมันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากให้คุณมารู้ว่าเขาอะ เป็นยังไงเหมือนกัน แต่เขาไม่ไม่ได้ใช้วิธีเอ่อ ทำตรงกันข้ามไม่ได้โพสต์แบบ อะไรประชดประชัน แต่คุณอาจจะเป็นแนวแบบทำอะไรที่ตรงข้ามกับใจหรือว่า มีกลโกงมีเล่ห์เหลี่ยมอะค่ะอืม แบบ ถึงจะเศร้าสมมุตินะต่อให้เศร้าคุณก็จะโพสต์แบบมีความสุข แบบโอ้ชีวิตช่วงนี้ดีจังเลย โสดอยู่คนเดียวแบบไปเที่ยวไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คุณก็จะโพสต์แบบไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกจังเลยทั้งๆที่ความจริงคือแบบเศร้ามากเหงามากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ที่ว่าเขาบล็อกคุณเนี่ยเป็นพลังงานส่วนน้อยนะบางคนเขาเขาก็ไม่ได้บล็อกอะแต่ว่า เขาอาจจะแบบเออไม่ได้ ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร แล้วก็ เหมือนแบบยังยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม อ่ะพลังงานของคุณกับเขาประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดแบบมีโอกาส มีโอกาสที่ได้คุยกันอีกเนี่ย จะเป็นยังไงถ้าคุณกับเขาได้คุยกันอีกครั้ง ถ้าได้คุยกันอีกครั้งนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบคือต่างคนต่างอยากคุยอยู่แล้ว ต่างคนต่างอยากคุยกันมันจะมี passion มันจะมีความแบบ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุยกันเยอะแยะมากมายเลยสามารถคุยกันได้ทั้งวันคุยกันได้ทั้งคืนคุยกันแบบไม่หยุดไม่หย่อน คุยกันแบบทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่หายไปช่วงที่ห่างกันไปเกิดอะไรขึ้นเขาก็มีเรื่องมาเล่าให้คุณฟังคุณก็มีเรื่องไปเล่าให้เขาฟังแล้วคุณสองคนก็คุยเรื่องของคุณสองคนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะไรอย่างนี้แล้วทั้งคู่อ่ะคือมีความ อยากรู้ อยากคุย อยากสื่อสารกันมากๆ มันมันเป็นความคิดถึง มันเป็นความโหยหาของทั้งคู่ที่แบบ มันขาดช่วงกันไปนานอะมันมันมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นนะแล้วแล้ว นึกออกไหมเนี่ยนึกนึกภาพ เด็กนักเรียนเวลาเปิดเรียนนะคะ <laughs> วันแรกของการเปิดเทอมอะ เสียงมันจะแบบจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กคุยกันคือไม่หยุดเลยอย่างเงี้ย มันเหมือนกับปิดเทอมไปนานไม่ได้คุยกันนาน เป็นไหม ผู้อ่านเป็นสมัยเด็กๆ คือเวลาคุยก็ก็ไม่รู้ตัวหรอกจนกระทั่งมันจะต้องมีคนเตือน จะต้องมีเพื่อนบางคนอะไรอย่างเงี้ยพูดขึ้นมาแบบหนวกหูมากเลย เดินเข้ามาในห้องนี่แบบเสียงดังมากเลย หรือไม่ก็เป็นคุณครูที่เดินเข้ามาในห้องแล้วบอกว่าคุยอะไรกันนักหนาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เมื่อไหร่จะหยุดคุย <laughs> อารมณ์นั้นนะคะคุณกับเขาอ่ะพอมาเจอกันหรือได้คุยกัน มีโอกาสได้กลับมาคุยกันเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์นั้นเลย มีเรื่องให้คุยกันมากมายเลย แล้วก็คุยกันกันได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ อืม แล้วมันจะเป็นการเหมือนแบบปรับความเข้าใจกันด้วยนะ อะไรที่เคยไม่เข้าใจกัน มันจะเข้าใจ อะไรที่เคยเป็น เป็นประเด็น เคยเป็นปัญหา เคยมีความคลางแคลง มีความสงสัย เรื่องอะไรที่อยากรู้มานานอ่ะ จะได้รู้ มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตอนที่หายไป ไอ้ตอนที่ห่างกัน ถ้า บางคนบางคู่ห่างกันแบบไม่เคลียร์ ห่างกันแบบไม่ชัด เดี๋ยวจะได้รู้ เดี๋ยวจะได้คุยกัน ทุกอย่างมันจะชัดเจน ทุกอย่างมันจะเคลียร์หมดเลยนะคะ แล้วก็ จะได้กลับมา กลับมาคบหากัน กลับมาอยู่ข้างกัน กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้ง อืม จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วย You are exactly where you need to be. Unknown territory คุณน่ะ อาจจะยังสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรอ เออ มันเหมือนกับคุณ คุณมองไม่เห็นทางอ่ะ คุณมองไม่ไม่ออกว่า เออ มันจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาคืนดีกันได้จริงๆหรอ มันจะกลับมาคุยกันต่อได้จริงๆหรอ มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันได้ ด้วยความที่แบบ บางคนจบกันไม่สวยอะ ตอนตอนที่จบกันหรือคุยกันครั้งล่าสุดอาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่า หายไปเลยแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้แบบจบกันด้วยดีหรือว่าห่างกันด้วยดีห่างกันด้วยความเข้าใจ คุณก็เลยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า มันจะเป็นยังไง อุ้ย นั่นไง นั่นไง <laughs> ไพ่กระเด็นกระดอน grounding ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยปล่อยใจให้สบายๆ ทุกอย่างอ่ะมันเหมือนถูกวางเอาไว้แล้ว เมื่อมันถึงเวลา คุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันเอง อ่ะแอบดูให้ว่า เมื่อไหร่ยังไง เมื่อไหร่ยังไงเอ่ย อุ้ย สองเดือน ห้าสัปดาห์ ไม่เกินหนึ่งปี <laughs> นานไหม นานไหมอ่ะ อืม ถ้าเร็วสุดก็คือห้าสัปดาห์ นะคะ อ่ะห้าวัน บางคนเร็วกว่านั้นคือห้าวัน แต่จริงๆผู้อ่านก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างจะ ใช้เวลาหน่อยอะ มีห้าสัปดาห์ มีสองเดือน แต่ไม่เกินหนึ่งปีอะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ มีโอกาสกลับมาคุยกัน ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง จะต้องได้คุยกันจนได้ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ